สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp แล้วก็ของ Sketch University ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะอาจารย์ป้อมจะมารีวิวนะ Trimble Connect ครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถแชร์ไฟล์ของเราให้กับใครก็ได้ เพื่อนร่วมงาน ลูกพี่ลูกค้าได้หมดเลย โดยที่เขาไม่ต้องมี SketchUp ก็ได้ เขาสามารถเปิดได้ แล้วมันสามารถอัปเดตแบบ Real time จริงๆไม่ Real time นะ แต่มันก็เกือบ Real time แหละ ก็คือเรากดปุ๊บ save ปุ๊บ มันจะอัปเดตให้เลย นั่นความหมายคืออะไรครับ ลูกค้าเราหรือคนที่ดีลงานกับเรา stakeholder คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียของโครงการครับ ที่ต้องการดูไฟล์เรา ก็สามารถดูไฟล์เราได้แบบ Real time โดยไม่จำเป็นต้องมี SketchUp ใครมีความฝันแบบนี้นะครับ SketchUp 2024 ง่ายมาก ๆ เลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยยกตัวอย่างเช่น อันนี้คืองานของผมนะ ที่ผมทำสมมตินี่เป็น conceptual design ผมดีไซน์คอนเซปต์ของโครงการของผมเนี่ยด้วยโปรแกรม SketchUp และตอนนี้ผมอยากจะแชร์ให้ที่ปรึกษาของโครงการดู คือสมมติผมเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมนะผมออกแบบด้วย แต่ผมก็อยากให้งานเครื่องกลส่วนเครื่องกลได้เห็นด้วยว่าผมวางท่อยังไง ผมทำงานยังไง ให้เขาเห็น แล้วเขาจะได้ไลน์เข้ามาคอมเมนต์ผมได้นะครับ วิธีการนะครับดูนะครับ step นะครับ เริ่มแรกเลยอ่ะผมปิดตัวนี้ก่อน ให้เราคลิกขวานะบริเวณนี้นะครับ นะใน SketchUp 2024 นะครับ จะมีคำว่า Trimble Connect เป็น extension นะครับ ที่ติดตั้งมาพร้อมกันเลยนะครับ กด Trimble Connect ที่ Trimble Connect นะครับ มันจะมี 2 ปุ่มนะ 2 ไอคอนนะครับ อันแรกเรียกว่า File Status นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เรียกว่านะ Share Link to this model โอเค ความหมายคืออะไร ความหมายคือถ้าผมต้องการแชร์ครับ ผมกดปุ่มนี้นะ แชร์ จากนั้นมันจะถามว่า save this model to Trimble Connect to share คือต้องบอกไว้ก่อนว่า SketchUp เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี เป็นค่ายของ Trimble นะ Trimble Navigation เนี่ยเป็นเจ้าของโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับเขาก็มีตัวหนึ่งก็เรียกว่าเป็นเว็บที่ใช้สำหรับแชร์ไฟล์ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ตรงนี้เรียกว่า Trimble Connect เอาง่ายๆแล้วกัน ให้เราไปฝากไฟล์ไว้เหมือน Dropbox เหมือนกับ Google Drive อะแต่มันจะมีฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถที่จะ co งานกันได้ดีกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเองถ้าใครแชร์งานผ่าน Dropbox อยู่หรือ Google Drive เนี่ยแนะนำว่าถ้าทำงานพวก BIM นะหรืองานทำงานเป็นทีมเนี่ยแนะนำให้มาใช้ Trimble Connect ครับ โอเค ตอนนี้เราก็เซฟนะครับ กดเซฟ โอเค จากนั้นมาเนี่ยมันจะ งงๆนิดนึงสำหรับมือใหม่นะที่ไม่เคยใช้ Trimble Connect นะครับ คือ Trimble Connect เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเว็บ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนว่าโชว์ก่อนว่า Trimble Connect คืออะไรก่อน เพราะถ้าใครอยากจะลองใช้ดูแล้วงงเนี่ยนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไปที่ Chrome นะครับ Google Chrome ตรงเนี้ยเขาเรียก Trimble Connect คือปกติผมทำงานเนี่ย ผมจะไม่ เซฟไฟล์ไว้นะครับ ลงไปในอีเมลเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ zip link นะครับ ผมก็จะแชร์ผ่าน Trimble Connect เลยนะครับ ซึ่งบางครั้งผมก็แชร์ผ่าน zip ไฟล์ธรรมดาถ้าเป็นงานธรรมดานะทำคนเดียวนะ แต่ถ้าทำงานแบบทีมอย่างนี้นะครับ มีโปรเจกต์เนี่ยเรา set up โปรเจกต์ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์หากันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหมครับทุกคน ซึ่งไฟล์ก็จะมีอยู่ในโปรเจกต์ต่างๆที่เราทำไว้ เอาละ แต่สำหรับมือใหม่ครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะมีทำ Trimble Connect นะ มีคลาส มีวิดีโอสอนละเอียดอีกทีนะใน SketchUp 2024 นะครับ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาที่โปรแกรมก่อน เอาง่ายๆก่อน basic ก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่แบบ ไม่เคยทำ Trimble Connect เลยนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับ คือมันจะ sync ตัวเนี้ย ถ้าเราไปที่ Help นะครับ เดี๋ยว cancel ก่อนนะ ไปที่ Help นะครับ ตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันจะมี license ของเราอยู่ ซึ่งมันเป็นตัวอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้ ซึ่งมันจะ sync กับ Trimble Connect Auto เลย นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจนะมันจะ sync auto หรือเปล่า เพราะว่าผม sync ไว้แล้ว แต่ถ้าใครไม่ sync เนี่ย ก็ลงทะเบียนนะครับ ว่าลงทะเบียนใช้งาน Trimble Connect นะครับ ซึ่งการลงทะเบียน Trimble Connect เนี่ย ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผม sign out ก่อน เนี่ย กด sign out ปุ๊บเนี่ย เวลาเราจะเข้ามาอีกครั้งเนี่ย มันจะให้เราลงทะเบียน นะครับ เนี่ย ให้เรา sign in with Google ก็ได้ หรือเราสมัครผ่าน Trimble Connect ก็ได้ ผม sign in with Google ปุ๊บ มันก็จะให้เราเข้าลงทะเบียนใช้งานได้เลย นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถจะนะครับ ใช้งานได้ไม่ยากครับ อย่างเงี้ยเข้ามา ต้องลงทะเบียนก่อน มันถึงจะเข้ามาใช้งานได้ โอเคนะครับทุกคน เนาะอ่ะ โอเคครับ เอาละ ผมอยากแชร์ครับ กดอีกทีนะ กดรูปคน แล้วกด your local file will remain available to modify อันนี้คือเมื่อเซฟแล้วปุ๊บ เราก็สามารถจะ modify ได้เหมือนเดิมนะกด save จากนั้นนะครับให้เรานะไป create new project คือถ้าเรายังไม่มีโปรเจกต์นะครับ เราก็ create new project ก็คือ create new จากนั้นตั้งชื่อ project name ครับ เป็น biogas test Trimble Connect Trimble กัน Trimble Share แล้วผมก็จะเอา ใหญ่มันอยู่ด้านหน้าสุดนะผมขอเติม A โปรเจกต์อยู่ตำแหน่งไหนของโลกเอเชีย แล้วก็ create project ครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาละ Biogas Project Test มาละอ่ะ คลิกเข้าไปข้างในครับ ตรง โปรเจกต์ที่เราทำไว้ ตอนนี้เราสามารถจะเซฟไฟล์ได้เลยนะ พิมพ์ชื่อได้เลยครับ เป็น concept env concept Conceptual Design Revision 00 01 ก่อน โอเค เป็น Environmental นะครับ Conceptual Design Revision 01 นะครับ เอาละ ถ้าเราอยากเซฟลงไปในตัวโปรเจกต์นี้เลยก็โอเค แต่เราควรจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ นะ ว่าเป็น 3D model คือบางทีอาจจะมีเอกสารหลายอันนะ แล้วก็ใส่เป็น สร้าง โฟลเดอร์ 3D model โอเค แล้วก็เซฟไว้ในนี้ครับ โอเค คือตอนนี้สังเกตไหมครับ มันจะมีรูปเมฆ cloud ในการเซฟอยู่ มันจะขึ้นสีฟ้าตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะ นี่ปุ่มนี้ครับ คลิก แล้วมันจะมีลิงก์แชร์ให้เรา กด Copy ง่ายมากๆนะครับ แล้วไปที่ Chrome นะ แล้วเราก็ไปลองแปะดู นี่ Ctrl V วาง แล้ว Enter มันก็จะกลายเป็น 3D model ขึ้นมา ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวที่ลูกค้าเนี่ยจะเห็นหรือเพื่อนร่วมงานจะเห็นเรานะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ มันต้องใช้ อินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับ ในความเร็วในการ run ในการอัปโหลดตอนนี้ครับเรียบร้อยละ ตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ขึ้นมา โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ อ่ะ โอเค หมุนได้ละ เห็นไหมครับทุกคน ง่ายไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองลากขึ้นมาตรงนี้ เพื่อให้เห็นความ real time ของมันนะ ว่ามันเวลาผมอัปเดตเซฟเนี่ย มันจะอัปเดตไหม โอเค เอาละ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปแก้ไขบางอย่างตอนนี้ผมอยากจะ ตอนนี้เขาโอเคละ เดี๋ยวผมจะปิด นะครับ cover ไว้ อยากจะปิดมัน โอเค โอเคครับ เอาละ ตอนนี้หวังว่าทางนี้จะเห็นนะครับนะซึ่งอัปเดตยังไงดูนะ วิธีการคือเราก็มาที่ trimble connect ครับ แล้วก็กดนะครับ save โทษทีจริงๆไม่ต้อง จริงๆไม่น่าต้องกดก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องกดนะ แค่กด save ก็ได้ละ save แค่ save ไฟล์มันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรูป cloud สีฟ้าหมุนๆนะ แล้วก็ เมื่อเซตเสร็จปุ๊บนะครับ Data ของมันเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ต้องรอสักครู่นะ อันนี้สำหรับผมเปิดที่อยู่นะครับกำลังทำงานอยู่กำลังเช็คอยู่ ดีดีดีอันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราดูจับเวลาดูนะว่าไอ้ไฟล์เนี้ยมันจะอัปเดตได้เมื่อไหร่ ปึ๊บอ่ะมาละ There is a newer version of this file. Would you like to view it? ก็คือมี newer version ก็คือใหม่กว่าแล้วนะ you จะ คุณต้องการที่จะ view ไหมอ่ะกดอัปเดต สักแป๊บหนึ่งมันก็จะ อัปเดตให้เราแบบนี้ คือเรียบร้อยครับ มันก็จะอัปเดตแล้ว นี่แหละครับก็คือ Trimble Connect นะ เราสามารถแชร์ไฟล์ ให้กับลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานเราได้เลยนะครับ ซึ่งก็ง่ายดี นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ จริงๆก็เสียดายเหมือนกันนะอ้าวตายละ ผิดระยะช่างมันเถอะ คือจริงๆมันก็ดีเหมือนกันนะ แต่เดิมเนี่ย Trimble Connect เนี่ยมันสามารถจะ combine โมเดลได้ มีการแชร์ลิงก์คุยกันได้ มีการทำซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันนี้มันทำไม่ได้แล้ว แต่สำหรับผมมันก็ง่ายดีนะสำหรับคนที่ไม่ได้โฟกัสเรื่อง BIM โดยตรง แต่ต้องการแชร์ไฟล์ให้ลูกค้าเนี่ย อันนี้มันง่ายขึ้น แต่ถ้าคนที่ต้องการที่จะทำการนะ combine โมเดลกันเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย จะต้องไปเวอร์ชันนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องไปทำบน Trimble Connect แล้ว นะครับ อย่างกรณีเนี้ยไอ้โปรเจกต์เนี้ยผมอะ ทำไว้ นะครับ เป็นโปรเจกต์ตั้งชื่อว่า Biogas Test Trimble Share ใช่ไหมเมื่อเราคลิกเข้ามาตรงเนี้ย Trimble Connect เนี่ย มันก็จะมีไฟล์ 3D model ขึ้นมา ซึ่งผมก็สามารถจะ view ได้ ในทำนองเดียวกันนะครับ ผมสามารถจะ combine แบบได้ของ 2 คนได้ แต่เนื่องจากผมก็ต้องเอาไฟล์ 2 คนมา combine กัน ซึ่งก็สามารถจะ combine ได้บนตัวนี้ Trimble Connect แต่นั้นเองเนี่ย รู้สึกคิดว่านะ ตอนนี้กำลังผมดูอยู่นะ ยังไม่มีใครรีวิวเรื่อง Trimble Connect โดยตรงนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าใครจะ combine กันในโปรแกรม SketchUp เนี่ย คิดว่าเวอร์ชันนี้ไม่ได้ แล้วแต่เราเนี่ยสามารถจะมา combine กันได้บน Trimble Connect บนเว็บตัวนี้ นะครับ ซึ่งบนเว็บตัวนี้มันใช้งานได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมขอศึกษาอีกนิดนึงว่ามันมีอะไรใหม่ เพราะว่าโอ้โหดูมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงผมทำคลิปมาอธิบายอีกทีดังนั้นเองเนี่ยถามว่า SketchUp เนี่ยมันทำงานแบบมือโปรได้ไหม นะทำงานแบบเหมือนโปรแกรม Revit Archicad ได้ไหม มันก็บอกว่า มันพูดยากนะ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการเอาไปทำอะไรนั้นณวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับผมนะทำอะไรก็ได้แหละ ให้เราเร็วขึ้นดีขึ้น นะครับ หาเงินได้นะเร็วๆอ่ะทำงานให้ลูกค้าพอใจแล้วกลับบ้านนอนมีความสุขกับชีวิตนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะอะไรก็ตามทำแล้วมันดีนะครับ ลงทุนนิดนึงแล้วมันได้ผลออกมาเลย แล้วมันเร็วแล้วมัน เป็นผมไปทำแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนอีกแล้วณวันนี้ผมกำลังศึกษาเรื่อง AI ในการทำ programming ซึ่งผมเองก็เขียนโปรแกรมไม่เป็น ผมก็เขียนโปรแกรมได้เลย ผมสามารถจะทำอะไรก็ได้ในโลกวันนี้นะครับดังนั้นเองเนี่ยอย่าไปยึดติดนะครับ ยืดหยุ่นเข้าไว้ครับ สวัสดีครับ